คลิปนี้ก็ให้ดูเหรียญเจ้าสัว หลวงปู่บุญ เนื้อเงินนะครับ เนื้อเงิน หล่อโบราณ กับเหรียญเจ้าสัวเนื้อทองแดงครับ เหรียญเจ้าสัวเนื้อทองแดง ในประวัติว่าใครมีเงิน เงินพุดด้วงเงินอะไรเนี่ย ก็เอาไปให้หลวงพ่อ แล้วก็ไปให้หลวงพ่อหล่อ หล่อออกมา แล้วหลวงพ่อก็จะเรียกมาเอา เหรียญนี้สวยมากครับ หนาด้วย ห่วง ดูห่วงนะครับ ห่วงนี่ห่วงโบราณมากเลยครับ ห่วงโบราณมากเลย ห่วงโบราณมากเลย หนามาก ข้างหลังนี่มีรอยจารนะครับ ตรงนี้มีรอยจารเนี่ย มีรอยจาร รอยจารยันต์เทาะนะครับ หนามากครับเหรียญนี้ เนื้อเงิน เท่าที่เคยเห็นมานะครับ ยังไม่มีใครสวยเท่านี้นะครับ เนื้อเงิน อันนี้เนื้อทองแดง อันนี้เนื้อทองแดงครับ เนื้อทองแดง จะทันหรือไม่ทันก็คงจะว่าทันนะครับ เพราะมีเม็ดทองคำ มีทองคำที่ผสมลงไปในเนื้อเนี่ยเป็นเม็ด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  อยู่ข้างหลังเนี่ยนะครับ แล้วก็มียันต์เทาะเหมือนกัน มีรอยจารนะครับ มีรอยจาร ข้างข้างนี่ก็เป็นรอยฉลุนะครับ รอยเลื่อยฉลุนะครับ ไม่ใช่รอยปั๊มนะครับ รอยเลื่อยฉลุ อันนี้รอยเลื่อยฉลุนะครับ รอยเลื่อยฉลุ ทั้งหน้าทั้งด้านข้างด้านหลัง นี่นะครับ รอยเลื่อยฉลุ สองอันนี้สวยมากนะครับ หายากนะครับ ชม ให้ท่านชมดูครับ ทองแดงแล้วก็เนื้อเงินครับ หายาก ที่เจอก็ไม่สวยเท่านี้ครับ ที่เจอก็ไม่สวยเท่าไหร่ แต่องค์นี้สวยมากครับ เนื้อเงินเนี่ยหนา หนาด้วย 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 ทองแดงก็สวย หน้าตาคมชัด หน้าตาคมชัด จะหาที่ไหนมันก็ยากนะครับ ตอนนี้ เจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับ เจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว เขาเล่นกันหลักล้านนะครับ ไม่รู้ว่าเหรียญนี้ เหรียญเงินนี่จะซื้อกันเท่าไหร่ เหรียญทองแดงจะซื้อกันเท่าไหร่ แต่คิดว่าได้ยินข่าวว่าเขาเล่นกันหลักล้าน เอาละครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ